สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวเหล่าไดโนเสาร์ครับวิ่งแข่งกันนี่ตัวแรกก็คือเจ้าสีเหลือง yellow นะครับ สีส้ม orange นะครับเดี๋ยวเราวิ่งแข่งกันนะครับเป็นทั้งหมด5ตัวว่าตัวไหนจะวิ่งเร็วที่สุดนะครับต่อไปกับตัวนี้ blue สีน้ำเงินนะครับนี่ แล้วก็ pink สีชมพูนะครับเป็นเพศหญิงนะครับเป็นเพศเมีย แล้วสีต่อไปก็สีเลมอนนะครับเป็นสี เขียวมะนาวนะครับสีเลมอนนะมาเตรียมตัวนะครับ One two three let's go ออกตัวพร้อมกันออกตัวพร้อมกันแต่เราจะเคลียร์ให้พวกเขาอยู่ในทางนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ สีส้มเบี้ยวมานิดนึงนะครับ สีเหลืองเอ้าสีเลมอนเลมอนหรือสีส้มเลมอนหรือสีส้มสีเลมอนเข้าก่อนสีส้มที่สองแล้วก็สีเหลืองสีเหลืองที่สามเอ้าแล้วนี่สีน้ำเงินกับสีชมพูสีชมพูเข้าที่สี่สีน้ำเงินเข้าที่ห้านะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งรอบนะครับอาจจะเอาตัวที่ช้าที่สุดออกตัวไปก่อนนะครับ นี่สีชมพู ไป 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 ไปนะครับ นี่มันเอาใหม่ นี่สีชมพูออกนำหน้าหน่อย เอามาครับ เอาไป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 ตอนนี้นะครับ นี่ครับสูสีมากครับใครถึงกำแพงก่อนจะชนะนะครับเอาสีส้มไปเบียดอะไรกับเขาสีส้มไปเบียดอะไรกับเขาสีไหนถึงก่อนสีไหนถึงก่อน สีส้มที่หนึ่งสีเลมอนที่สองสีชมพูไปถึงที่ชมพูที่สามสีน้ำเงินที่สี่ส่วนสีเหลืองไปนู่นเลยโอ้โห โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับและกดกระดิ่งด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย